สวัสดีค่ะใบเตยนะคะ เราก็อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ เต็นท์ Ton_Motors วันนี้มีรถเข้ามาอีกแล้วเป็น BMW i8 เป็น Roadster Car เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ออกจากศูนย์ SPYDER นะคะ ราคาเนี่ยดีมากๆอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ให้ออปชันอะไรกับคุณบ้าง เป็นไงกันบ้างคะกับรถ BMW i8 คันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ Roadster car plug-in นะคะ ที่ให้ความประหยัดและคุ้มค่ารถออกศูนย์ SPYDER นะ ปี สองพันสิบแปด และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ท่านไหนสนใจอยากดูรถจริง เรียนเชิญได้ที่เต็นท์ Ton_Motors เลยค่ะ เต็นท์เราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นนทบุรี หลักง่ายๆเลยคืออยู่ติดกับศูนย์เบนซ์แอตตานะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นเลยท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญดูรถได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ